รวมข่าวลือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า หน้าตาจะเป็นยังไง มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะคะข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series โดยเฉพาะตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะว่าหน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะคะ มีอะไรที่โดดเด่นน่าสนใจกันบ้าง ก่อนที่จะเปิดตัวกันนะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวลือในด้านของการดีไซน์เนี่ยหนาหูแล้วก็ทำให้ใครหลายๆคนให้ความสนใจเลยก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าในเรื่องของขนาดหน้าจอก็คือในเรื่องของความบางแล้วก็ความเบาของตัวเครื่องค่ะ คาดว่าตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า โดยเฉพาะรุ่น Ultra นะคะ จะให้ในเรื่องของความบาง แล้วก็ความเบาที่สุดนะคะ ในบรรดามือถือสมาร์ทโฟนเรือธงนะคะ ทั้งหมดที่เปิดตัวออกมาตอนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPhone สิบหก Pro Max นะคะ หรือว่าตัวของ Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่านะคะทำมาได้บางแล้วก็เบาอยู่แล้วด้วย โดยที่มีข่าวลือออกมาว่าตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยจะให้ตัวเครื่องนะคะที่มีความบางมากกว่า แปดจุดสี่ มิล แล้วก็น้ำหนักเนี่ยไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ กรัมด้วยค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยสำหรับข่าวลือนี้แล้วนอกจากนี้นะคะทางฝั่งแม่จีนนะคะก็ได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่าตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นนะคะที่ทำมาได้บางแล้วก็เบาที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่น Ultra ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Pro นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวของ Xiaomi สิบห้า Ultra นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวของ Vivo เอ็กซ์ สองร้อย Ultra นะคะ ก็ทำมาได้ดีกว่าทั้งหมดนี้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าข่าวลือนี้เป็นจริงนะคะ ตัวการดีไซน์รอบล่าสุดของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นแล้วก็น่าดูมากๆเลยสำหรับการใช้งานในเรื่องของการดีไซน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีข่าวหลุดออกมาที่เป็นตัวของเครื่อง demo นะคะ ของตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ออกมาแล้วด้วย ซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะ คาดหวังการดีไซน์ที่เป็นรูปแบบใหม่เลย อันนี้เนี่ยอาจจะต้องผิดหวังกันเล็กน้อยนะ เพราะว่าในด้านของการดีไซน์คาดว่าจะใช้รูปแบบการดีไซน์เนี่ยที่คล้ายคลึงกันกับรุ่นก่อนค่ะ ที่จะให้การดีไซน์ที่เป็นรูปแบบเรียบหรูนะคะ ตัวโมดูลกล้องด้านหลังก็ยังคงเป็นแบบฝังอยู่บนฝาหลังเรียงเป็นแนวดิ่งจากบนลงล่าง พร้อมทั้งนะคะยังให้ในส่วนของแฟลชนะคะ แล้วก็ตัวของเซ็นเซอร์เนี่ยมาข้างๆกันเหมือนกันกับรุ่นของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันมีเพียงแค่ในเรื่องของความบางนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องค่ะ ที่ตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะไม่ได้เป็นรูปแบบโค้งแล้ว แต่ก็เป็นรูปแบบเหลี่ยม ที่ขอบมุมเนี่ยมีความโค้งมนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะเป็นในเรื่องของหน้าจอในส่วนนี้เนี่ยข่าวลือต่างๆใดๆเนี่ยยังไม่ได้มีข่าวลือใดๆออกมามากนักนะคะ ก็จะขอข้ามส่วนนี้ไป ถือว่าตอนนี้ข่าวลือล่าสุดสำหรับในเรื่องของหน้าจอก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะคะ สเปคในด้านหน้าจอเนี่ยคล้ายคลึงกัน แล้วก็ใช้สเปคเดียวกันกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ไปก่อนละกันค่ะ เรามาดูในส่วนของสเปคในด้านของชิปเซตกันดีกว่านะคะ ในส่วนของสเปคในด้านของชิปเซตเนี่ยตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ มีข่าวลือออกมาหนาหูมากๆว่าจะได้เป็นตัวของการใช้งาน Snapdragon แปด Gen สี่ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานแล้วนะคะ ในด้านการทำงานของ ซี พี ยู ในรุ่นนี้นะคะ ชิปเซตตัวนี้เนี่ยในการทำงานแบบ สอง core ให้ overclock อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะคะ ส่วนถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการทำงานแบบ หก core นะคะ ก็รองรับความเร็วนะคะอยู่ที่ สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์นั่นเอง ในส่วนของ Single Core นะคะ ตัวนี้ได้คะแนนสูงไปถึง สามพันหกสิบเก้า คะแนนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Multi Core เนี่ยได้สูงถึง เก้าพันแปดสิบ คะแนนเลยด้วยกัน ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานแล้วนะคะ รูปแบบการทำงานแบบ Multi Core เนี่ย คะแนน Geekbench ที่ได้ออกมาถือว่าทำได้ดีนะคะ มากกว่าตัวของ iPhone สิบหก Pro Max ด้วย แต่ถ้าหากว่าพูดถึงในด้านของการทำงานนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพโดยภาพรวมเนี่ยดีขึ้นจากรุ่นก่อนนะคะ อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยรุ่นนี้ถือว่าทำงานได้ดีกว่าและมีประสิทธิภาพดีกว่ามากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ส่วนในด้านของความจุนะคะ หรือว่าความจำนะคะ ต้องบอกเลยว่ารอบนี้นะคะ ข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยทำออกมานะคะ ได้ดูน่าสนใจมากๆ เพราะว่าคาดว่าจะใช้นะคะ ในส่วนของความจุที่เป็นรูปแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยใช้เป็นรูปแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเนี่ย การที่เปลี่ยนมาใช้ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะคะ ก็จะช่วยให้ในเรื่องของประสิทธิภาพในการอ่านและการเขียนเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วก็ดีขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการเปลี่ยนไปใช้ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง เนี่ยจะช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งาน เอ ไอ ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของขนาดแรมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าในส่วนของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ มีข่าวลือออกมาว่าอาจจะได้เห็นขนาดความจุสูงสุดอยู่ที่ขนาดแรม สิบหก กิกเลยทีเดียว ส่วนขนาดรอมนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยก็คาดว่าจะมีมาให้ใช้งานนะคะ ตั้งแต่ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็หนึ่ง เทเลไบต์เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ คาดว่าจะเป็นรุ่นแรก ถ้าหากว่าข่าวลือนี้เป็นจริงนะคะ จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่มีขนาดความจุในขนาดความจุ สิบหก กิกมาให้เราได้ใช้งานกันค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในด้านของชิปเซตนะคะ ต้องบอกเลยว่าในซีรีส์นี้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะคะ ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวเฮกันได้เลย เพราะว่าเรานะคะไม่ได้เห็นการใช้งานตัวของ Exynos นะคะ เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่ว่าคาดว่าจะเปลี่ยนไปใช้นะคะ การใช้งานชิปเซตจากทาง MediaTek แทนนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันไปนะคะ ว่าใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยจะใช้งานชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปด Gen สี่ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของต้นทุนชิปเซตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชิปเซตคุณภาพสูงที่ราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ซึ่งตามข่าวลือนะคะ ก็คาดว่าจะได้ใช้งานชิปเซตที่เป็นตัวของ เก้า สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะไปใช้งานทำให้ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนัก แต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยเรียกได้ว่าถูกกว่ากันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมนะคะทาง Samsung เนี่ยถึงเลือกใช้งานชิปเซ็ตของ MediaTek เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะทาง Samsung เนี่ยก็ได้จับมือเป็นพันธมิตรนะคะกับทาง MediaTek เรียบร้อยแล้ว เหมือนอย่างที่เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันก่อนหน้านี้กับตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ นะคะที่ใช้งานชิปเซ็ตเนี่ยเป็นตัวของ MediaTek Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรอในด้านของการพัฒนาในส่วนของความละเอียดและความคมชัดของตัวกล้องรวมถึงในเรื่องของการอัปเกรดในส่วนของเซ็นเซอร์กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra กันนะคะ รวมถึง เอส ยี่สิบห้า รุ่นอื่นๆด้วยแต่ว่าในรอบนี้นะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆหลายๆคนเลย เพราะว่าคาดว่าในรุ่นของ เอส ยี่สิบห้า Series นะคะ ก็ยังคงใช้ตัวนะคะ ISOCELL จี เอ็น สาม เหมือนเดิมนั่นเองที่ใช้มาตั้งแต่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งคาดว่าในตัวของ เอส ยี่สิบห้า เนี่ยก็ยังคงใช้งานต่อไป และในตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก นะคะ ก็ยังคงจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพเซ็นเซอร์นะคะ ตัวของเซ็นเซอร์ ISOCELL จี เอ็น สาม เนี่ย ก็เป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์คุณภาพสูงถึงแม้ว่าในด้านของขนาดเนี่ย หลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะคะ จะทำในด้านของการอัปเกรดนะคะ แล้วก็พัฒนาในส่วนของเซ็นเซอร์ให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น เพื่อรองรับการถ่ายภาพนะคะ ที่คมชัดและเก็บรายละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การใช้งานในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยก็ควรจะต้องใช้งานร่วมกันกับซอฟต์แวร์ที่ได้คุณภาพ และช่วยในเรื่องของการปรับแต่งภาพนะคะ ให้ความคมชัดได้ดี รวมถึงในเรื่องของการใช้งานกล้องเนี่ยให้มีความ smooth มากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นการอัปเกรดในส่วนของเซ็นเซอร์กัน แต่ว่าในด้านของซอฟต์แวร์นะคะ มั่นใจได้เลยว่าในส่วนของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า เนี่ยจะได้ซอฟต์แวร์ใหม่นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งยังได้ในส่วนของ เอ ไอ นะคะ เข้ามาช่วยในการปรับแต่งภาพนะคะ ให้มีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในด้านของสเปคตัวกล้องนะคะ คาดว่าในรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ เอส ยี่สิบห้า Plus สองรุ่นนี้นะคะยังคงใช้นะคะ ตัวของ line up ตัวของกล้องเนี่ยเป็นรุ่นเดิมฮาร์ดแวร์ตัวเดิมนะคะ ซึ่งจะให้ตัวของกล้องหลังมา สาม ตัว แล้วก็กล้องหน้า หนึ่ง ตัว ตัวกล้องหน้าเนี่ยเป็นความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสเปคเนี่ยเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะ แต่อาจจะมีการปรับปรุงนะคะซอฟต์แวร์ในการใช้งานในเรื่องของกล้องให้ดีมากยิ่งขึ้นส่วนตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ตัวของกล้องหลักนะคะ จะให้เป็นกล้องความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง telephoto คูณ สาม เท่านะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Periscope คูณ ห้า เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ มาให้เราได้ใช้งานกันแบบ สี่ ตัวจุกๆไปเลย ซึ่งในส่วนของการใช้งานในเรื่องของกล้องเนี่ย คาดว่าจะมีการใช้งานร่วมกันกับ เอ ไอ นะคะ ที่มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ก็เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยคาดว่านะคะตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการชาร์จไวเนี่ยคาดว่าจะให้การชาร์จไวที่ดีมากยิ่งขึ้น รองรับการชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้จริงนะคะ เราจะได้โทรศัพท์มือถือที่ทั้งในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมีความเสถียรรองรับ เอ ไอ ได้ รวมทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จไวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะส่วนราคาคาดการณ์ใน Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series รอบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในรุ่นของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ เนี่ยที่เราเปิดตัวกันออกมาล่าสุดเนี่ยไม่ได้มีการปรับราคามากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคาดเดาไว้นะคะ ว่ารอบนี้เนี่ยในส่วนของการปรับราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ปรับราคาเพิ่มขึ้นมากนักค่ะ สามารถใช้การอิงราคานะคะ จากรุ่นก่อนอย่าง เอส ยี่สิบสี่ Ultra ได้เลยในส่วนของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะส่วนถ้าหากว่าเป็นตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Plus นะคะ จะอยู่ที่ในช่วงของราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนถ้าหากว่าเป็นตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยคาดว่านะคะ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าหากว่าราคาประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra น่าสนใจกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะว่าแล้วเปิดตัววันไหนล่ะสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในส่วนของการเปิดตัวยังไม่ได้มีออกมาระบุแน่ชัดนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าให้คาดการณ์นะคะ จากปีก่อน คาดว่าตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series เนี่ยเราน่าจะได้เห็นกันตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไม่น่าจะเกินในส่วนของเดือนที่สองของปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะสั่งจองเนี่ยคาดว่าเมื่อเปิดตัวออกมาแล้วเนี่ยสามารถสั่งจองนะคะ พร้อมกันกับได้รับเครื่องเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังจากที่เปิดตัวได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรวบรวมข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series นะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่เนี่ยมองว่ายังไงกันบ้างเอ่ยรุ่นนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย